คุณเคยได้ยินไหมคะว่ามีสถานที่หนึ่งบนโลกนี้ที่ถูกเรียกว่าสวนจากสวนสวรรค์ สถานที่ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยละหมาด เคยกล่าวคุตบะห์และเผยแผ่ศาสนาอิสลาม สถานที่แห่งนั้นก็คือร่อวดอฮ์ในมัสยิดอันนบาวีแห่งเมืองมาดีนะห์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าสิ่งที่อยู่ระหว่างบ้านของฉันและมิมบัรของฉันคือสวนจากสวนสวรรค์เป็นสถานที่ที่พิเศษที่มีบารอกัตมากที่สุดในมัสยิดอันนบาวี เป็นพื้นที่ที่ท่านนบีเคยใช้ละหมาดและสอนศาสนา การละหมาดและขอดุอาในที่นี้มีโอกาสถูกตอบรับสูงสุด ถ้าหากว่าคุณได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนมัสยิดอันนบาวีนะคะ สถานที่ที่นี่นะคะคือสถานที่ที่คุณควรตั้งใจละหมาดและขอดุอาให้มากที่สุด ที่นี่ไม่ใช่แค่สถานที่ที่ในมัสยิด แต่มันคือพื้นที่ที่มีบารอกัตพิเศษจากอัลลอฮ์เป็นสถานที่ที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยเดิน นั่งและทำอิบาดะห์เป็นบริเวณที่มีความสงบและศรัทธาแผ่ซ่าน ดุอาที่ขอที่นี่เชื่อว่ามีโอกาสถูกตอบรับอย่างรวดเร็ว หากคุณได้เข้าสู่ร่อวดอฮ์จงใช้เวลานี้อย่างคุ้มค่าค่ะ หากคุณมีโอกาสได้ละหมาดที่ร่อวดอฮ์อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ละหมาดสองรอกะอัตพร้อมเจตนาที่บริสุทธิ์ขอดุอาในสิ่งที่คุณหวัง เพราะนี่คือจุดที่ดุอามีโอกาสถูกตอบรับ ให้เรารำลึกถึงอัลลอฮ์และขออภัยโทษต่อพระองค์ บางทีดุอาที่คุณขอในร่อวดอฮ์อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลได้นะคะ สุดท้ายนี้จงจำไว้ว่าร่อวดอฮ์คือสวนจากสวนสวรรค์ในโลกนี้ มันเป็นสถานที่ที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยเผยแพร่อิสลาม และเคยละหมาดทำอิบาดะห์ณที่แห่งนี้ การละหมาดและขอดุอาจากที่นี่ คือโอกาสแห่งความเมตตาจากอัลลอฮ์นะคะ